COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้เราจะได้มีโอกาสมาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับ ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงสิบสี่ จะขออ่านในข้อหนึ่งถึงสี่นะครับ พวกเขาบอกดาวิดว่า ดูสิ พวกฟิลิสเตียกำลังรบเมืองเคอิลาอยู่ และปล้นเอาข้าวที่ลาน ดาวิดจึงทูลถามพระยาเวห์ว่า ควรที่ข้าพระองค์จะไปต่อสู้กับคนฟิลิสเตียเหล่านี้หรือไม่ และพระยาเวห์ตรัสกับดาวิดว่าจงไปต่อสู้พวกฟิลิสเตียและช่วยกู้เมืองเคอิลาไว้ แต่พวกของดาวิดเรียนท่านว่าดูสิ พวกเราอยู่ในยูดาห์นี่ก็ยังกลัวอยู่ ถ้าพวกเราขึ้นไปยังเคอิลาสู้รบกับกองทัพของฟิลิสเตีย เราจะยิ่งกลัวมากขึ้นเท่าใด แล้วดาวิดก็ทูลถามพระยาเวห์อีก และพระเจ้าตรัสตอบท่านว่า จงลุกขึ้นลงไปยังเคอิลาเถิด เพราะเราจะมอบพวกฟิลิสเตียไว้ในมือเจ้า เมื่อเราได้มีโอกาสอ่านพระธรรมในบริบทตอนนี้นะครับ เราเห็นถึงสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งกับตัวดาวิดเองหรือทั้งกับกลุ่มคนของดาวิดในเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายเลยนะครับ ทั้งการถูกเป็นไงครับซาอูลที่ตามไล่ล่านะครับ ตัวเขาเองหรือคนของเขาเนี่ยก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับ เกิดความกลัวหลายคนเกิดความกลัวในเวลานั้นนะครับ เต็มด้วยความกดดันที่เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือดาวิดนั้นก็ยังคงไว้วางใจพระเจ้า แล้วก็พึ่งพาพระเจ้า และเขาเองก็ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ในการเลือกในการตัดสินใจในการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ เราจึงเห็นว่าในช่วงเวลาที่ดาวิดและคนของเราของเขาเนี่ยกำลังหนีจากการไล่ล่าเนี่ยแม้อยู่ในความกลัวนะครับ แต่เขาและคนของเขาก็มีโอกาสได้มีส่วนในการช่วยเหลือ คนที่อ่อนแออ่อนแอกว่าในเวลานั้นก็คือชาวเมืองเคอิลาใช่ไหมครับ ที่เมื่อดาวิดได้อธิษฐานถามต่อพระเจ้าเนี่ยว่าควรที่จะไปช่วยชาวเมืองนี้หรือไม่จากมือของฟิลิสเตียเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสทำตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสและสิ่งที่พระเจ้าบอกนะครับ ก็คือการไปช่วยเหลือชาวเมือง ในบริบทตอนนี้เนี่ยดาวิดเองได้อธิษฐานถามพระเจ้าในหลายๆ ครั้งนะครับ ในหลายๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเราควรเลือกตัดสินใจอย่างไรนะครับ ในสถานการณ์นี้ และเมื่อพระเจ้านำดาวิดก็ตัดสินใจที่จะทำตามอย่างไม่มีข้อสงสัย เราเลยได้เห็นในตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นการช่วยกู้ เห็นการปกป้องนะครับ ทั้งการไปรบกับฟิลิสเตียใช่ไหมครับ จนสามารถมีชัยชนะได้ แล้วก็ได้มีส่วนในการช่วยชาวเมืองเคอิลาไว้นะครับ แล้วก็ยังเห็นการปกป้องนะครับ ให้พ้นจากการไล่ล่าของซาอูลนะครับ ในตอนท้ายเนี่ยก็ พระพระธรรมตอนนี้ได้พูดว่าและดาวิดก็อยู่ตามที่กำบังเข้มแข็งในถิ่นทุรกันดาร ซาอูลก็ทรงแสวงหาท่านทุกวันแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงมอบท่านไว้ในมือ ของซาอูล เราเห็นการช่วยกู้และการปกป้องของพระเจ้าเมื่อดาวิดนั้น ใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตในการทรงนำของพระเจ้าใช่ไหมครับ ทั้งดาวิดและก็พวกอีกหกร้อยคนก็เลยเห็นการปกป้องการช่วยกู้จากพระเจ้าทำให้นึกถึงในข้อพระคัมภีร์ในสดุดีสี่สิบหกข้อหนึ่งนะครับพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ก็เชื่อว่าเป็น อีกข้อหนึ่งที่หนุนใจเราหลายๆคนในช่วงเวลาในชีวิตของเราในเวลานี้ใช่ไหมครับในสถานการณ์ต่างๆในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหลายอย่างก็ดูหวาดวิตก หรือทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงในชีวิต นะครับ บางครั้งมันเต็มไปด้วยปัญหาที่มาจาก รอบด้านบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมครับเรื่องของงานนะครับการตัดสินใจในสิ่งสำคัญสำคัญในชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาใดของชีวิตพี่น้องสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการที่เรานั้นต้อง ขอการทรงนำจากพระเจ้าถามพระเจ้าว่าถ้าเราจะเปลี่ยนงานถ้าเราจะเริ่มต้นธุรกิจถ้าเราจะทำบางสิ่งบางอย่าง สิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าหรือไม่นะครับและถ้าพระเจ้าเราเห็นการนำจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าเราก็จะทำตามการทรงนำนั้น นะครับและเราเชื่อว่าสถานการณ์ที่บางครั้งดูเหมือนไม่มีทางออกสถานการณ์ที่ดูเหมือนเลวร้ายที่เราต้องเผชิญนะครับจะสามารถพลิกกลายเป็นสิ่งดีได้เอเมนนะครับเมื่อเรา มอบชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าให้พระเจ้านำเราไป นะครับเพราะวันนี้วันนี้เลยก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ในช่วงเวลาที่ชีวิตต้องเจอกับวิกฤตใช่ไหมครับหรือปัญหาใดๆนะครับสถานการณ์ที่มันยากๆในชีวิตของเราเนี่ยอยากให้เราเข้ามาแสวงหาพระเจ้าอยากให้เรามาอธิษฐานทูลวิงวอน ต่อพระเจ้าแล้วเราเชื่อว่าเราเองนั้นก็จะสามารถที่จะข้ามผ่านช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นได้นะครับหนุนใจพี่น้องผ่านพระธรรมฟิลิปปีสี่ข้อหกด้วยนะครับอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ เอเมนไหมครับ ไม่ว่าวันนี้พี่น้องจะอยู่ในสถานการณ์ใดของชีวิตนะผมเชื่อว่าเมื่อเราเข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงฟัง และพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือ คนของพระองค์เห็นไหมครับในความยากลำบากที่เราเผชิญผมเชื่อว่าบางครั้งก็มีคนที่ลำบากกว่าเราให้เราเองยัง ให้เราเองยังมองมองหานะครับหรือการที่เราจะมีส่วนในการช่วยเหลือผู้อื่นผู้คนรอบข้างนะครับมันสามารถหนุนใจทั้งตัวเราเองแล้วก็หนุนใจคนอื่นที่ได้รับความช่วยเหลือด้วยเหมือนในเหตุการณ์ตอนนี้ที่ดาวิดก็ได้มีส่วนช่วยเคอีลาให้รอดพ้นนะครับจากฟิลิสเตีย แล้วก็การที่พระเจ้าได้ปกป้องดาวิดและคนของเขานะครับจากการไล่ล่าของซาอูลด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ วันนี้น้องไม่ว่าพี่น้องเผชิญสิ่งใดนะครับเราเจอกับวิกฤตเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ดีนักนะครับแต่ให้เรายังคงไว้วางใจพระเจ้าเอเมนไหมครับพระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ขอเพียงเราเข้ามาวิงวอนต่อพระองค์ พระเจ้าไม่เคยมาสายในชีวิตของเรา เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับสำหรับเช้านี้ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ให้ชีวิตของเราในการดำเนินไปในแต่ละวัน พระเจ้าเรายังคง มีพระเจ้าที่นำหน้าเราไปให้เรายังคงเชื่อและวางใจ ในแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อเราจะติดตามพระองค์ไปพระเจ้าแม้หลายครั้งที่เราจะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ ยากที่สุดพระเจ้าในชีวิตของเราในการตัดสินใจ ในการเลือกพระเจ้าแต่ขอให้วันนี้เราเองไม่ได้เลือกด้วยสายตา ของเราพระเจ้าแต่เราเลือกโดยการทรงนำที่มาจากพระองค์และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำชีวิตของเราไป พระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราและเราสามารถตัดสินใจ ได้อย่างถูกต้องพระเจ้าชีวิตของเราอยู่ในแผนการน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ อธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราด้วยพระเจ้าเช้านี้เขามีกำลังที่สดใหม่ ในการที่เขาจะต้องดำเนินชีวิต ในการที่เขาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆแต่เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในชีวิตของเราเสมอพระเจ้าเราจึงอธิษฐานฝากกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน